ครับตอนนี้ลุงหว่างก็ทำงานอยู่นะครับ ครับทำงานขุดดินเหมือนเดิมครับ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ เอ่อคงไม่ได้ถ่ายบ่อยแล้วล่ะบัดนี้นะครับ นู่นแหละจนกว่ามันจะเสร็จนู่นเดี๋ยวลุงหว่างจะถ่ายให้ดูอีก นะครับ ตอนนี้ก็ยังขุด เบิกความลึกความกว้างเลยอยู่นะครับ เอาความกว้างออก นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างไปตักดินขึ้นก่อนนะครับ บรรยากาศเย็นแล้ว สวยๆ สวย ก็ลุงหว่างก็ไม่ได้พูดได้คุยเด้อ เอฟ ซี ขออภัยด้วยเด้อ ลุงหว่างก็หายใจ หอบแล้ว ลุงหว่างก็เลยไม่ได้คุย ใบหน้าสวยๆเด็ก ไม่ เคย อย่างสบายใจ ลองดูนะครับ เอฟ ซี ว่าถึงหน้าฝนนี่ลุงหว่างจะทำเสร็จ ได้กี่บ่อ นะครับ ได้กี่บ่อนะ ลุงหว่างว่าจะเอาสักสี่ห้าบ่ออยู่ นะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ โครงการของลุงหว่างเยอะแยะนะครับ ใบหน้าสวยๆแต่หัวใจ เออ เออ เกิดมาจน เกิดมาจนไม่มีคนเขา เงินจนทองคนเขามองข้ามไป เลือกฉันยัง คิดนอกใจ สักอะไร ใครนี่น้อง นะครับในก็ระหว่างก็ค่อยๆทำไปนะครับ อ่าไม่ได้รีบเร่งนะครับ ถ้าเรารีบเร่งร่างกายเราจะ เป็นอันตรายได้ เดี๋ยวเอวลั่น เดี๋ยวเอวลั่นปัดลั่นปัดนะครับ เอวลั่นปัดลั่นปัด เราต้องค่อยๆทำเอา ดินมันเหนียว อกหัก เพราะรักครูใหญ่ อกหักเพราะรักครูใหญ่ ช้ำใจ เพราะรักครูน้อย เสาร์อาทิตย์ได้แค่มานั่งคอย ครูใหญ่ครูน้อยก็บ่เห็นมาเลย เธอ เธอ ไว้ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ครับนี่ก็ ขุดดินอยู่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ